เฟรนโทส
Chocolate chip brioche bread there.
คุณสามีทำ breakfast ให้กินวันนี้ แกถามเอากี่ชิ้น สี่ชิ้น <laughs> ดูของแกสองชิ้น สี่ชิ้นไหนอะ maple syrup อยู่ ที่ไหน
On the table, dear.
เออไปนั่งกินที่นู่นนะ
Smell the chocolate too.
เดี๋ยวจะเท maple syrup ก่อน you you want
Go ahead.
อันนี้ maple syrup ของแท้ เหมือนน้ำผึ้งนั่นแหละ น้ำเชื่อม มาเด้อ มาโจ้ย นี่หลังจากไปบริหารร่างกายมาแล้วนี่หลังจากไปยิมมาแล้ว นี่คือมื้อเช้า ไม่ได้กินก่อนไปจิม มากินหลังไปจิม อร่อย โอ้โห หวานไปใหญ่ Have chocolate chip ด้วย อยู่ในขนมปังแล้วอะ เดี๋ยวมื้อเที่ยงจะออกไปกิน ร้านอาหาร ไปกินบาร์บีคิว กินหมดสี่ชิ้นนี่มันจะทันหิว lunch ไหมล่ะ ตอนนี้ก็จักโมงหรอก แปดโมงจะเก้าโมงแล้ว แปดโมงสี่สิบแปดนาที แปดโมงเช้า
It's dark chocolate, so it actually eats really good with the maple syrup to make it sweeter.
ว้า Too sweet. ตะกะหลายจะกินหมดไหมเนี่ย Greedy.
You've been in a deficit all week. I'm sure you're hungry.
You help me one piece?
Enjoy.
หิวส้มตำทีนี้
Hmm?
<laughs> กินอาหารฝรั่ง ทุกที จะคิดถึงอาหารรสจัดอาหารไทยทันที อันนี้เหมือนกับ dessert เลยนี่ มันไม่ใช่เหมือนอาหาร มันไม่ใช่อาหาร มันเหมือนของว่าง
Yeah, it does eat like a dessert.
ของหวาน อืม เสาร์อาทิตย์จะกินตามใจปาก วันอื่นๆก็ ต้อง limit แต่ละมื้อ
You want some of this maple syrup there?
อืมขอบคุณค่ะ
I had a little extra. Oh, you robbed my water bottle?
I clean it.
Thanks.
โอ้ยอิ่ม เอาให้หมด
Whoa.
อะไร
Yeah, the waters.
อื้อหือ
The water.
อิ่ม
You're a boy. Good boy. Good boy.
เอามา อืม เรียบร้อย โอ้ย
Good boy. Switch your boots. Switch your boots. Bye, Switchers.
ได้ข่าวว่าเมืองไทยหนาวมากหนาวสุดๆวันนี้ อืม ก็หนาวของคนของบ้านเราอะเนาะ ที่นี่หิมะลงนี่ก็หนาวเหมือนกัน
Mm-hmm.
จะว่าที่ไหนหนาวมากกว่าหนาวน้อยกว่ามันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้หรอก เพราะคนไทยเราเกิดเมืองร้อน เกิดเอ่อของเมืองร้อนเนาะมันพอมีอากาศเย็นๆหน่อยก็หนาวของเขาแหละ ที่นี่มันเมืองหนาว